อันสตอม สี่หนึ่งสามหนึ่ง เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู อันสตอม สี่หนึ่งสี่สี่ เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับสองเจ็ดเจ็ดต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปกบินทร์บุรีครับจังหวัดปราจีนบุรี ขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับรถไฟรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงนะครับหนึ่งศูนย์สองสองนะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่ หนึ่งศูนย์สองสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับ อันสตอม สี่หนึ่งสามหนึ่ง เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู แล้วก็อันสตอม สี่หนึ่งสี่สี่ครับเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับ ขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ จี เอ สี่ห้าเจ็ด มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสองนะครับ ต้นทางจากกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีไปทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือจุดตัดทางรถไฟซุ้มลาดกระบังนะครับ อันสตอม สี่หนึ่งสองแปด เครื่องยนต์แคทเตอร์พิลล่า มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ครับต้นทางมาจากจุกเสม็ดจังหวัดชลบุรีปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้กำลังวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือจุดตัดทางรถไฟละ ของสถานีรถไฟลาดกระบังนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปด มาแล้วครับกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดเก้าครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางชุมทางฉะเชิงเทราครับขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าอะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำแผงเข็นนะครับปิดทางให้เรียบร้อยอะครับ จุดตัดนี้จะไม่มี ไม้กั้นนะครับ จุดตัดนี้ก็จุดตัดนี้ก็จะอำนวยด้วยอำนวยความสะดวกด้วยการเอาแผงนำแผงเข็นนะครับปิดทางนะครับผม อันสตอม สี่สองหนึ่งหก เครื่องยนต์ทิวสติ๊ก กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าหนึ่งนะครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนร่มเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันสตอม สี่สี่หนึ่งศูนย์ เครื่องยนต์แคทเตอร์พิล่า มาแล้วครับกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดหนึ่งนะครับสามเจ็ดหนึ่งต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปปราจีนบุรีครับ
ผู้โดยสารลาดกระบัง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปขบวนลาดกระบัง ต้องขึ้นรถ
เนี่ยผู้โดยสารนะครับโอ้แน่นมากครับ ที่นั่งเต็มครับ <laughs> ไม่มีที่นั่งไหนว่างเลยครับยืนกันทั้งนั้นเลยครับปชสป โอ้รถนั่งปรับอากาศชั้นสามนะครับ อันสตอม สี่สองสองหนึ่ง เครื่องยนต์แคทเตอร์พิล่า มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดหกนะครับสองเจ็ดหกจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับไปทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ อันสตอม สี่สี่ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ครับ กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดสามนะครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปชุมทางฉะเชิงเทราครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดหกก็ออกจากสถานีรถไฟป้ายหยุดรถพญาไทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จี เอ สี่ห้าสี่แปด มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับขณะนี้กำลังวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วนะครับ ลุ้นดูท้ายกันครับบพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามท้ายดีครับไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับขบวนที่หกสามสี่ครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ จี เค สี่ศูนย์สี่สาม พหหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองกับพหหนึ่งห้าหนึ่งสามสี่ครับไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันรถไฟขบวนที่สองศูนย์หนึ่งหกนะครับต้นทางมาจากชุมทางแก่งคอยบ้านปอกแปกจังหวัดสระบุรีปลายทางเข้าย่านพหลโยธินบางซื่อครับวิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งผ่าน สถานีรถไฟดอนเมืองแห่งเก่าแล้วนะครับโอ้กว่าจะมาครับ